โอเคครับวันนี้มาอยู่กับ Free Fire นะครับผมคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกันนะมา Solo Rank สี่ อี พี ที่เท่าไหร่วะ ห้าปะน่าจะห้านะโอเคมาดูกัน เกมนี้อือหือ ปาดขวาเพื่อหวังผล ปาดขวาเอ้ยหลุดบอกว่าวะเนี่ยเอ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด ข้างนอกข้างนอก ข้างนอกข้างนอก ข้างในเต็มระบบ โอ้ไม่ตายว่ะ เรื่องมันเหลือจึ่งเดียวห้าสิบโอ้โหรอดเฉย ไม่เข้าหัวเลยของแท้
I always have a backup.
โอ้อะไรวะ ไม่เข้าหัวจริง ไม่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 เช็คระบบเช็คระบบ ปืนพร้อมใจพร้อมเราทำได้ นี่ มาดูกัน ปืนพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ไป ชิวชิว ล่วงหนึ่งเป็นไง ปืนพร้อมใจพร้อมเราทำได้ผมบอกแล้ว ล่วงไปหนึ่ง ทีมกูนะไม่ใช่ทีมมัน ไม่มีนี่หว่าไปไหนวะ ปืนพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ไหนวะ อีกตัวนึงไปไหนวะ อืมมันอยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะอ๋อเจอละ ไหนวะ ยัดว่ะยัดว่ะ ลวง อูซี่เหรออูซี่อูซี่ก็โดน ลูกซองพี่ไปดิน้อง อูซี่ก็โดนลูกซองพี่ไปสิน้อง ไอซ์วอลซะหน่อยแล้วกันนะ ไอซ์วอล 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 ลูกสองคู่ใจ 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 ผมว่าเราไหวว่ะ เกมเนี้ย ชิลเลยแหละ ตรงนั้นตัวหนึ่งนะ คอนเทนเนอร์ฮะ คอนเทนเนอร์ตัวหนึ่งนะ บนหลังคาตัวหนึ่ง ไปเล่นตัวขวาก่อน อุ้ย โอ้โห ไอ้มันสามตัวเลย สามตัวเลยเกินไป
This is nothing to worry about. I always have a backup plan.
พวกพี่ก็เล่นผมเกินไปอ่ะ โอ้โห ไอวอลผมไม่ได้ใช้เลย เจอกัน ตอนนี้มึงโดนกู แน่ บอกเลย กิมนู่น ยิงหมดไม่สนลูกใครด้วย อย่ายืนวัดกับพี่ เพราะว่าพี่ไม่ชอบยืนวัด พี่ชอบเดินมาแล้วก็ยิงแล้วก็ตายเลย บอกแล้ว ยิงหมดไม่สนลูกใคร ลูกซองดีกว่า ลูกซอง ลูกซอง ไหนวะ สวย สวย สองเท่า ยิงหมดไม่สนลูกใคร ของแท้ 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 เราเดินใส่อย่างเดียวครับ อย่าไปสน ใส่หน้าอย่างเดียว มีไหม โผล่ไหม ไม่โผล่ รุ่นนี้ไม่โผล่ไม่แพมนะ เงียบว่ะ เงียบขรึมว่ะ เงียบขรึมว่ะ อุ้ยเชี่ยไม่ตายเหรอวะ
First blood.
โอ้แม่งชุบกันอย่างไว ยังไม่ไม่ตายอ่ะโอ้โห
This is nothing to worry about. I always have a backup plan.
ไม่น่าไปยืนวัด ใกล้ตัวตรงนั้นเลย แห้งฟรีเลย ไปยืนวัดไก่นั่นนะแห้งเลยโอ้โหจบข่าว ตุยอย่างไว ยืนวัดก็ใช่ว่าจะได้เปรียบแม่งเสียเปรียบเสย
First blood.
ไอ้เชี่ยไม่ตายเหรอวะ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งแล้วเฮ้ยหนึ่งหนึ่งแล้วโอ้โห เออสวย เหลี่ยมเชิงไม่ได้ไงเหลี่ยมเชิงไม่ได้ เปเวตึงเฉยว่ะเกมนี้โอ้โหยังไง ของแท้ ไม่สลดยิงหมด ไม่สลิดยิงหมดไม่สลดยิงต่อ ไม่สลิดยิงหมดไม่สลดยิงต่อ ข้างบน ตัวหนึ่ง ไม่สลิดยิงหมดไม่สลดยิงต่อ โอเคครับคุณดูก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอขอบคุณคนดูที่ติดตามแล้วก็ขอขอบคุณคนดูที่รับชมจนจบด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายโอ้ยผมเป็นหวัดว่ะช่วงเนี้ยไม่ค่อยดีเลย บ๊ายบายนะจ๊ะ เอ็ม วี พี อะครับ